รัตนตรัย
เตรียมร
จงมาเป็นเดชเป็นเดชะเป็นภารวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยสร้างทรง
ถสิไปแพร่เขา วันที่ 3 พุ่นดอก
ให้ลำลำรวยๆ
อันนี้ก็ปรุงแต่งไว้
ทุกทุกคนด้วยเทอญ
ปรุงแต่งไว้รถเดี๋ยวเพิ่นนี่นั่นดอก
เกี่ยวตะมานกันไปนั่งไงเราไปนั่ง
<laughs> ฮะ ลูกนิมิตเขาเอาแนวห้องแล้วหาแนวใส่แล้วอันนี้บ่ให้มันแล่นลงรถซื่อเนาะ หาวิธีแล้ว
กำหนดการ วันศุกร์ที่ 4 กุมภาพันธ์
แม่น
เวลา 06.00 น.ร่วมทำบุญตักบาตรบำเพ็ญบุญทั้งวัน
บ่มันเดียวผ้าโปกอยู่ดอก เอาผ้าขาวห่อไว้อยู่
เวลา 07.00 น.
แม่น
ต้อนรับคณะผ้าป่าจากสายต่างๆลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์ตลอดทั้งวัน เวลา 20.00 น.บวชชีพราหมณ์และประกอบพิธีพุทธาภิเษกตลอดทั้งคืน วันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ เวลา 10.00 น.รับชมหมอลำก่อนประยุกต์คณะอภินันท์น้อยดาวเหนือ
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งวัดครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่ง
เวลา 20.00 น.รับชมหมอลำเรื่องต่อก่อนคณะสร้างเหล่าบันเทิงศิลป์
ยอมแพ้ทุกทางแล้วลาวาสนาแก่มาพบ
เมื่อวานก็มีคนมาติดป้ายอยู่นี่
วันอาทิตย์ที่ 6 กุมภาพันธ์เวลา
พระก็มาเรื่อยมารถหกล้อ
อยู่ไส
10.00 น.
อยู่ไส
ชมหมอลำก่อนซิ่งเกตมณี
อยู่ไส
ผมมาเจออยู่ไอ้ตรงใต้สร้างเทียนลงมานี่
ปะทะลุงโลดเพชรธงชัยพิมพ์ใจเพชรพลานชัย
อ๋อ
มาติดคู่กับป้ายเฮาเลย
ฮะ
วันอังคารที่ 8 กุมภาพันธ์ เวลา 13.00 น.พุทธศาสนิกชน อุบาสก อุบาสิกา พร้อมคณะสงฆ์เข้าสู่มณฑลพิธีกล่าวถวายลงอุโบสถ เสร็จแล้วลังคอง ละฆังทุตะไล พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาเป็นอันเสร็จพิธี
ละจังว่ามาได้เส้นพี่น้องชาวไทยมาใจกันก่อบุญหลายน้อชาวพุทธเฮาได้สาฟังบุญใหญ่ใหญ่ใส่วัดว่ายังลมคาพระพุทธศาสนาสิมันแก่น เชิญชาวพุทธทั่วแดนเข้ามารวม
ถือว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปัดแก่ บ่หันแหกเครื่องใดคือดังไม้ผ่ากลาง คือดังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่ม หอนบ่ไปอิ่มท้องเขาเป็นผู้บ่กิน ขอกราบเรียนเชิญมวลมิตร ผู้มีจิตเป็นไทยใจศรัทธา ร่วมอนุโมทนา อุโบสถโบสถ์สีเขียว วัดบูรพาวิทยาราม เอิ้นพี่น้องป้องปาย ย่าเอื้อยย่าอ้าย คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า ญาติสนิท มิตรสหายสายบุญทั้งหลายเด้อ ไปร่วมบุญร่วมงานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ข้าก็ขออวยพรให้พี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญ
กันไว้ต่อพระศาสนา ขอเชิญเป็นเจ้าภาพร่วมกัน ขอเชิญเป็นเจ้าภาพร่วมกัน เรื่องบุญสำคัญทุกคนปรารถนา เรื่องบุญเรื่องทานมันยิ่งใหญ่ เรื่องบุญเรื่องทานมันยิ่งใหญ่ วัดบูรพาวิทยารามจะศรีวิไล ขอเชิญชาวไทยผู้ศรัทธา บุญหลายน้อเจ้าบุญเฮาได้สร้าง วังบุญใหญ่ในวัดวา ยังลงคาพระพุทธศาสนาที่มั่นแข็ง เชิญชาวพุทธทั่วแดนเข้ามารวม เสียงระฆังยังดังหาว คิดถึงคราวอดีตก่อน โอ้ย คิดถึงอดีตดัง เคยดังก้องทั่วทาง
เตรียมรถแพเขา
เจริญพร ญาติโยมจะมาร่วมในงาน
ลองบักกะโหลด้วย
อุโบสถวัดบูรพาวิทยาราม บ้านแพลาด ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู เริ่มวันที่ 4 ถึง 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ.
โอ้ รถแพเขาเรียบร้อยทั้งสองคันแล้ว สำหรับลูกนิมิตตั้ง เอาลูกนิมิตใส่ แม่นอยู่ เอาขึ้นอีกจักหน้อยพอดีเลย แต่ว่ามันผ่านตัวนั้นแล้ว
ต่ำอยู่เลยเนาะ กะว่าไม้ตัวนี้ มาครับ มาแล้ว
เอาไม้ห้องบ่พ่อใหญ่เป็ด เด้ เอา
หมุนดีๆ ดู อุ้ย
เอา
อุ้ย หมุนดีๆ ดู
เออ หม่องนี้ขึ้นง่าย หมุนขึ้น รถคันนี้ ขึ้นง่ายลงง่ายนี่คันนี้
เอาคันนี้เนาะพระอาจารย์ เดี๋ยวแต่งให้งามเลยคันนี้ เหนียว ตำรวจมา ตำรวจมา มาเสียบมัด เสียบมัดเลยเนี่ย
ลงดีขึ้นง่ายนั่นสูง
โอ้ย สี่ประตูบ่ละเนาะ ยามหลังลงนั่งหนาวเนาะ
นั่งเฝ้าลูกนิมิต เพิ่นเริ่มปึ้มปั๊ม เรียบร้อย ทดสอบเทศน์แหล่แล้ว เพราะว่าไปแผ่เขามันต้องใส่เทศน์แหล่ รถก็คือรถพ่อสม กับรถพ่อใหญ่ สท.เขียว แม่แหล่ พ่อ สท.เขียว แล้วก็แม่ทองใบ พ่อสมประเสริฐสัง เป็นเจ้าภาพรถ ให้ครบการแผ่เขา ครบเดือนหนึ่งเลย รถเพิ่นไปทุกมื้อ งานฌาปนกิจ ก่อนจะออกไปป่า แม่ออกล้างถ้วย แม่ออกไปวัดนั่นแหละ แต่มื้อนี้เพิ่นติดงาน งานแม่สงกาอ่อนศรีไพร ฌาปนกิจเพิ่น อันนี้แปลว่าหยังนี่
ผู้จูง ผู้จูง
จังว่าเขาเอิ้นอีหยังนี่ ผู้เฒ่าเก่าเอิ้นว่าหยังนี่
ก็ว่าหลอดจูง
หลอดจูง
เขาเจ้าพาเฮ็ดมาซั่น
โอ้ คือบ่เอาใส่ในสีม่วงๆ